เหมือนเดิม เสริมหน้าอกแล้วก็ หมอกีชาแปลงเพศหมอกีชา สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากับลุคเมยนะคะ ละครจบแต่มากกี้ยังไม่จบนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาในลุคแบลๆใสๆนิดนึงนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ โอ๊ยได้มาก หรือว่าจะตัดหน้ามาดี
มันอันนั้นนะมันไว้
อะไร
มันไว้ยาก
ฮะ
มันไว้ยาก
อ่ะพี่หมินตัดหน้ามาว่าก่อนเป็นไงมั่ง
ไว้ยากเข็ด
สวัสดีน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์มาดูดไขมันเหนียงนะ เพราะว่าพี่กี้ดูดไขมันเหนียงแล้วประสบความสำเร็จมาก ดูดิ เหนียงหายหมดเลยน้องพิมพ์ พี่กี้ดูดไขมันทั้งเหนียงแล้วก็กรอบหน้าเลยนะ เนี่ยดูดิ กี้ดูดไขมันเหนียงมาทั้งหมด7 ปีแล้วนะคะ เอ้ยไม่7 เดือน 7 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ เหนียงไม่มีเลย อ่ะให้ดูแบบเหนียงเป็นยังไงคะไหนดู
ไม่เอาตอนนี้กำลังมีเหนียงตอนนี้กำลังมีเหนียงนะ
อ่ะต้องทำแบบนี้
ไม่เอา
เนี่ยมันเหนียงมันจะขึ้นเห็นปะ
เป็นคนมีเหนียง แต่เนี้ยออกจริง
เออเนี่ยกรอบหน้าแบบว่าชัดมาก กี้ดูดไขมันเหนียงแล้วก็กรอบหน้านะคะ ในราคา 30,000 บาทนะคะ ตรงนี้ 30,000 ตรงนี้อีก 30,000 แต่ ตอนที่คุณหมอกีชาติปิดอะกี้ไปดูดที่อื่นมาอันนี้บอกตามตรง แต่เหนียงอะกี้ดูดพร้อมโหนกแก้มกับวีไลน์นะคะ อ่ะให้ดู ตอนนี้หน้ากี้เข้ารูปมากประมาณ 7 เดือนนะคะ หลังจากที่ตัดโหนกแก้มนะคะ ตัดกรามวีไลน์นะคะ แล้วก็ เสริมจมูกได้6 เดือน เอ้ยได้ประมาณ7 เดือน ได้5 เดือนสิ เพราะว่าทำหลังจากที่โครงหน้า2 เดือนนะคะ อ่ะแล้วก็วันนี้เราอยู่กับ น้องบีด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
น้องบีก็ตัดโหนกแก้มกับคุณหมอกีชาติไปเหมือนกัน
ใช่ค่ะ8 เดือนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน เป็นยังไงบ้างไหนขอดูนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็ประมาณ8 เดือนได้แล้วเนาะ
8 เดือนค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังตัดโหนกแก้มไป
คือปิ่มมากดีใจมากเพราะออกเยอะมากหมอแบบหมอเอาออกหมดเลยอ่ะเพราะตอนแรกโหนกใหญ่มากคือแบบเปิดหน้าไม่ได้เลยผมปิดหน้าต้องใช้ผมปิดหน้าตลอด
หมอออกหมดเลยนะคะ แล้วเป็นไงเรื่องรอยแผลเป็นมันมีไหมน้องบีขอดูหน่อยนะคะ
แต่ ไม่ค่อยมีนะแม่
อ่ะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่ารอยตรงนี้นิดนึงใช่ไหม
นิดเดียวค่ะ
แต่ถ้าไม่สังเกตก็คือมองไม่เห็นนะคะ อันนี้คือ
เอาขึ้นในผมพอดีเลยนะคะ
ใช่ตรงไรผมพอดีนะคะสำหรับ
อืม
แผลโหนกแก้มนะคะ โอเค แล้ววันนี้มาทำอะไรคะน้องบี
มาวีไลน์ค่ะ
มาวีไลน์อีกรอบหนึ่ง จะบอกว่า ถ้าทำพร้อมโหนกตอนนั้นนะ
อืม
วีไลน์อยู่ที่ 75,000เองนะ
อืม
แต่ถ้ามาทำแยกอะ
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นไงเพราะตอนนั้นเอาคางออกไปด้วย
ค่ะ
ใช่
ถ้าทำแยกอะอยู่ที่ 95,000แต่ก็ได้ส่วนลดกรุบกริบกะปิน้ำปลาเนอะได้อยู่
คือน้องหน้าเล็กมากเห็นครั้งแรกน้องหน้าเล็กมากแบบ
บีคุยพี่อลิน
น้องหน้าเล็กมาก
แล้วก็เราไม่ได้คุยกันว่าทำอะไร
น้องผอมมากเอาดีๆแต่นางบอกว่านางอ้วนขึ้นแล้วนะ แต่ดูดิ
โอเคถ้าอ้วนเป็นแบบนี้พี่ก็คงเป็นแบบ
ถ้าน้องบีอ้วนพี่ก็ตุ่มแล้วค่ะ
<laughs> เนี่ย
สวัสดีพี่อรินนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเมยเองค่ะ หรือว่าจะตัดหน้ามาดีน้องหนิงผ่านนะหน้ามา
ตัดเลยค่ะแม่
ผ่านไหม
น่ารักดีเมื่อกี้หมอกี้ก็ชมเลยวันนี้สวยทำมีหน้าไม้เห็นไหม
โอ้ วันนี้หมอชมว่าวันนี้มากกี้สวย
วันนี้ Marky สวย
โอ้ยเขินจังเลยอะ
สวยทุกวันสวยพิเศษ
จะบอกว่าหมอคะดูผิดละค่ะ พอดีหนูสวยทุกวันนะคะ หนูไม่ได้สวยแค่วันนี้
ก็วันนี้สวยเป็นพิเศษไง
เราใครอยากดูซิลิโคนโมชิวา
อ๋อซิลิโคนโมติว่าอยู่ห้อง3แบบ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะคะ มาเต็มนี้ล่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าไอ้ส่วนของ V-line เนี่ยมันแตกต่างกับการยังไง ส่วนพวกเนี้ยเป็นกาหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เมื่อวานมีคนเม้นบอกว่า นึกว่าเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายไปอีกว่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันนะคะ จะบอกว่าหน้ากี้ตอนเนี้ย7 เดือนน่ะ หน้าบอกว่าเล็กลงเยอะมาก นั่งนี้เลยน้องบี มาคุยมาเมาท์มอยกัน
อืม ไม่หรอกแม่ก็แบบตัดออก
อุ๊ย เพื่อนสาวก็ต้องยอมนะคะ ดูก่อนค่ะ
เชื่อไหมว่าเคยรัดเหมือนกัน
หายใจออกไหมลูก
ออกแม่ตอนนอนหนูหายใจหนูรัดจนเป็นแผลอะให้แบบ
บางทีว่าแบบ ออก
แบบ
เป็นแผลไหม
เป็นมันรัดเกินไง
ก็ต้องยอมนะคะ คือนางบอกว่า มานะแต่นางรัดเอวอะ
เดี๋ยวนะหิวเหรอหรืออะไร
อะไรหรอ
ไม่พี่
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้าเดี๋ยวเราไปดูนะคะทั้งหมดเท่าไหร่
แต่น้องหน้าเล็กมาก
ไม่เอาเวลา
ไหนขอดูวีไลน์หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง ก็มีปัญหาแบบว่าคางดูใหญ่อยู่ใช่ไหมคะ
คางมันดูใหญ่อย่างนี้มันมนมนเล็กๆ
ปัญหาคืออยากให้คางมันดูเล็กลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่หากระดูกวีไลน์ให้ดูว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ มันต้องคนนิดนึง มีนะที่เคยเห็นอยู่
มีแต่ว่ามันน้อย
มันจะเป็นเหมือนไม่ใช่กรามอ่ะมันจะเป็นแบบ
บางทีเขาก็ตัดยาวเลยนะแบบบางเคสหมอก็ตัดยาวเลย
นี่กรามเหรอคะ
ใช่ อันนี้อะไรวะเนี่ย คล้ายๆวีไลน์ไม่ใช่ บางคนก็กรามบางคนก็กรามเล็กมากเนี่ยอันนี้เป็นกระดูกวีไลน์นะคะทุกคน
เราคุย
มันจะมีแต่ต่อ
มันเป็นส่วนกระดูกตรงเนี้ยค่ะ
ตรงไหนอะแม่
เนี่ย
รอต่อกัน
อ๋อข้าง
ก็คือบางคนน่ะตัดกรามไปแล้วใช่ไหมแล้วก็มาตัดวีไลน์เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะเห็นปะ
ๆอืมอืม
มันก็จะเป็นส่วนของตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อค่ะ
กรามคุณหมอก็จะตัดถึงแค่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงเนี้ยส่วนวีไลน์นี่คือส่วนตรงนี้นะคะถ้าทำพร้อมกันบอกอีกทีว่า มาทำพร้อมตัดกรามอ่ะอยู่ที่ 75,000 แต่ถ้าเกิดมาทำแยกนะคะ 95,000 นะคะนี่อันนี้ลองเทียบดูสิน้องบี เนี่ยคางตรงนี้เราก็จะหายไปนะ
อืม
มันก็จะดูเล็กลงแต่สำหรับเคสน้องบีนะคะน้องบีไม่อยากได้แหลมนะคะอยากได้แบบว่า ให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มน
ให้มันมนนะคะ เดี๋ยวลองหาแบบนะว่าอยากได้ประมาณไหน
ได้
จะได้แบบว่า เข้าใจกับคุณหมอนะคะ ส่วนถ้าไม่บอกนะคุณหมอส่วน เท่าที่ประสบการณ์นะอันนี้พูดแบบไอ้นี่นะจริงๆก็คือถ้าเกิดไม่บอกคุณหมอก็จะทำค่อนข้างแหลมนิดนึง แต่อันนี้คือบอกได้ว่าเราอยากได้มนหรือว่าอยากได้แหลมนะคะอย่างของกี้กี้ไม่ได้ กี้บอกว่าอยากได้หน้าเรียวนะคะคุณหมอก็ทำให้แหลม แต่ก็ดูโอเคนะ มันก็ดูเข้ากับหน้าดี
อ้าวเล็กมากเลย
หน้าเล็กมากแต่น้องบีเล็กกว่าเนี่ยลองเทียบสิ
มาก โห
อ่ะ
แม่เด็ก
นางหน้าเล็กมาก ถ้าจับดูนะคะมันจะเป็นรอยแบบว่าตรงนี้เลยเนาะ
กระดูกอืม
กระดูกโหนกแก้มนะคะว่า เนี่ยหมอจะตัดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ
เอาไป
แล้วก็เนี่ย ตัดตรงนี้แล้วก็ยุบลงไปแล้วก็มีการกอให้ด้วยให้มันเรียบนะคะ อ่ะแผลอีกทีหนึ่งแผลก็อยู่ตรงนี้นะคะ แผลคือจางหมดแล้วมองไม่เห็นแล้วนะคะ
มองไม่เห็นแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าตรงนิดนึง ตอนแรกโหนกใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใหญ่โหนกเป็นโหนกอีสานเลยอ่ะเหมือนแบบ
พี่กี้ก็โหนกใหญ่เหมือนกันถ้าเกิดใครเคยดูรูปเก่าๆอะค่ะ สวัสดีคุณปอยปรินเซสนะคะสวัสดีน้องพิมพ์นะคะ เข้าปรึกษาได้ยังหนิง
ยังค่ะพี่แป๊บนึง
หมอทำอะไรอยู่อะ <laughs> เร่งแล้วนะคะเดี๋ยวจะ พาน้องบีเข้าไปปรึกษาคุณหมอกันนะคะ หิวน้ำไหมน้องบี
เมื่อกี้จิบอยู่แล้วแม่เขาให้จิบแล้ว นิดนึง
มีความคิดนานหรือยังว่าเราอยากแบบว่าทำวีไลน์
คิดเนาะคิดแต่กลับมาแล้วแบบว่าโอ๊ยเดี๋ยวค่อยยังไงวะตอนนี้ว่างก็เลยแบบไม่คงไม่ได้บินแล้วแหละก็เลยมาทำดีกว่า เลือกที่นี่แหละไม่ไปที่ไหนละที่นี่เลิศจริง
อ่า
อ่ะทำไมถึงเลือกที่นี่คะ
เพราะว่าประสบทำแล้วประสบจริงคือแบบว่าคนทักเยอะมากว่าเปลี่ยนค่ะประสบจริงที่นี่ แม่เบนสวัสดีค่ะ
เอเจนซี่สวยสุดอุ๊ยออม พี่กี้น่ารักจังเลยวันนี้วันนี้ชื่อเมยนะคะไม่ได้ชื่อกี้ <laughs> วันนี้จะไปเยกับพี่เทียนค่ะ
โอ้โห
ล้อเล่นไม่มีนะ อันนี้คือมโนเอา
<laughs>
แม่บีทำเก่งมาก
แม่ ออกมาดาม
มาดาม นางทำไป8 เดือนแล้วถือว่าไวอยู่ จะบอกว่านางทำไปแค่ ประมาณ 3-4 วันมั้ง
โอ้แต่งเลยแต่งหน้า
นางแต่งหน้าเลยก็เลยงงว่า
เออไม่คือแต่งหน้าเลยแบบมันไม่บวมมากไงจริง แต่งหน้าเลยค่ะ
จะบอกว่าโหนกอ่ะยุบไวสุดละแค่14 วัน
อืม
อะไรที่บวมสุดหรือป่ะกราม
หนูไม่ได้แต่งหน้ามานะ
นิดเดียวค่ะนิดนึง
มี
เอาไปล้างหน้าก่อนดีกว่าเนาะ
นิดเดียวนิดนึง
ใช่ไปล้างหน้าเดี๋ยวไปล้างหน้าในห้องน้ำก่อนนะ
คิดถึงทั้งคู่เลยขอบคุณค่ะน้องเบนคิดถึงนะคะ พี่กี้จะอ้วนอีกแล้วเพราะกินลูกอมนะคะ ตอนนี้น้ำหนักเหลือ59แล้วทุกคน ลดอีก4 โลนะคะทำยากมาก ให้ดู ผอมลงนะ ก็ยังมีพุงอยู่นิดๆนะคะ แล้วก็ไขมันส่วนเกินตรงนี้ ผอมลงเยอะมากแม่ขอบคุณค่ะน้องออย เดี๋ยวไปดูคนไข้ล้างหน้ากันนะคะ น้องแบทเอาเก็บนะ อันนี้ก็ เป็นกระดูกกรามวีไลน์อะไรอย่างที่ตัดออกมานะคะก็
หลายคนมองว่าเป็นเฟรนช์ฟรายไม่ใช่นะคะต้อง
เน้นย้ำอีกทีว่า ถ้าใครจะทำก็ทำพร้อมกันไปเลยดีกว่ามันจะได้ถูกลงนะคะ ก็กราม 85,000 วีไลน์ 75,000 ถ้ามาทำแยก 95,000 นะคะ
ก็คือทำแพ็กเกจคู่มันจะคุ้มกว่านะ
เพราะว่าหมอเขาจะตัดยาวมาเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ แนะนำให้ทำคู่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราไป ดูน้องล้างหน้ากันนะคะ ขั้นตอนของการผ่าตัดก็ต้องแบบว่ามีการล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ เมื่อคืนนอนหลับไหมคะ
หลับอยู่นะแม่
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ แต่ไม่ได้ทำหน้านานแล้วอ่ะ
ไม่ได้ทำหน้านานแล้ว ทำโหนกเจ็บไหมน้องบี
ไม่เจ็บเลยแม่
จริงดิ
จริงหนูว่าไม่เจ็บนะแต่แบบ
มันทุบกระดูกนะไม่เจ็บได้ไงงง
มันก็เจ็บแบบแค่เล็กๆทนได้แม่
เจ็บแบบทนได้ใช่ไหมคะ
ทนได้ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าห้องปรึกษาคุณหมอกันนะคะ เอฟชุดได้เลยค่ะ ชุดยั่วเพศนะคะ ชุดนี้ใส่แล้วไม่เคยเสร็จเลย
เดี๋ยวเขาปล่อย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปพบหมอกันเลยนะคะ หิวอะเดี๋ยววันนี้ก็จะให้น้ำยาบ้วนปากแล้วก็พวกอาหารการกินน้องบีนะคะ เพราะว่ามันจะกินอาหารเหลว เอ้ยต้องกินอาหารเหลวนะคะ แต่กินพวก
อ่านแข่งเชียร์ไม่ได้
เคี้ยวๆไม่ได้นะคะก็บ้วนปากไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ซื้อไอ้นี่ให้พวก เจเดไลท์อะไรอย่างเงี้ยกินอยู่ไหม กินแทนข้าวไปเลยเพราะว่ามันจะเคี้ยวยากก็กินอาหารเหลวๆโจ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้าวเลยปะคะพี่มิน
เดี๋ยวเราถึงเลย
ตื่นเต้นกว่ารอบที่แล้วไหมคะ
ก็นิดนึงแม่มันไม่ตื่นเต้นมากเพราะว่าที่นี่ไว้วางใจที่นี่ที่นี่มือเบามากแบบไม่เจ็บไม่ทรมานค่ะทนได้
ไม่ตื่นเต้นมากเนาะ อ้า ย
การทำยาการทำแบบว่ายาสลบเนี่ย
ค่ะ
เป็นไงบ้างไม่รู้สึกเลยเนาะ
สู้ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวเลยนะว่า
มีคน แต่แถวนี้ดีกว่าพี่ว่าน่าจะสวย ไม่ขอน้ำยาบ้วนปาก น้ำยาบ้วนปากเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการทำศัลยกรรมแรกๆนะคะ เพราะว่ามัน เรายังแปรงฟันไม่สะดวกนะคะมันจะมีแผลในปาก
ต้องเลือกยี่ห้อต้องเลือกชนิดยังไงบ้างคะ
แล้วก็ มีต้องเลือกที่ไม่แสบปากแอลกอฮอล์น้อยๆด้วยนะคะกี้เวลากี้ให้คนไข้เนี่ยก็จะให้คอนเกตออโรบีอย่างเงี้ยมันก็จะโอเค อันนี้คือไม่ได้ค่าโฆษณา
ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ
แต่คือเห็นปะนาง confirm ว่าไม่แสบปากเนี้ยค่ะ เพราะว่าแผลในปากมันค่อนข้างที่จะแบบว่าอ่อนโยนนะคะ
เนาะเราก็จะรู้กันว่าการ มีแผลอะค่ะแล้วแบบ โดนอะไรที่มันแสบมันก็จะหนีมันก็สำคัญมากเป็นอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะ
ใช่แผล
ใช่ ครั้งนี้แล้วนี่ทำโหนกไปนี่ทานข้าวได้ปกติไหมพี่
ก็ทำโจ๊กทำอะไรปกติอะแม่
แล้วปกติมีคนทานเยอะไหม
ก็เยอะอยู่นะชอบทานของเผ็ดอะไรเงี้ย
แล้วทำไมไม่อ้วนเลยอ่ะ
อื ม
เยอะกินเยอะแม่กินข้าวเยอะจริง
ไม่อยากยืนคู่เลยอันนี้คนอ้วนไปเลย
งานเยอะแต่ว่าแบบ
ไม่
ใช้โบท็อกช่วยอะไรเงี้ย
ใครสนใจบอกว่าโบท็อกนะคะก็ติดต่อน้องบีได้นะคะนางบอกว่าฉีดทั้งตัวนะคะ
ต้องผอมไงเดี๋ยวคน
ใช้วิธีการโบท็อกเอาใช่ไหม
ใช่
อ๋อโบท็อกทั้งตัว
แบบให้มันเด้งขึ้นมาฉีดไปเลย
ใครที่สนใจก็สามารถทัก inbox ไปหาน้องบีได้นะคะ
โบท็อกทั้งตัวเลยใช่ไหม
ใช่ยอมมาก
เออ ก็เดี๋ยวคน
อ่ะดูแขนน้องบีก่อนดูแขนพี่บี
แล้ว ใคร แล้วใครเป็นคนฉีดคะแนะนำนะ
อุ้ย
อ๋อ
เอาดู อะไรนะ
เปล่า โบท็อกทั้งตัวนะคะอย่างนี้ท้องโบท็อกได้
ได้
พรีเซนเตอร์ก็ต้องแบบว่าผอม
ไหมคะ
พรีเซนเตอร์ก็ต้องผอมนะคะ
สิ เดี๋ยวคนไม่เชื่อไงแม่ว่าแบบเออแบบ
อ่ะขาฉีดไหมขาฉีดปะ
ขาฉีดเคยฉีดครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคย
ฮะ ดูได้ใช่ไหมดูได้ใช่ไหม
ดูได้แม่ขาลาย
มันใช้การฉีด
อืม
น้องบีใช้การฉีดมานานแค่ไหนล่ะ
ก็ประมาณ2 ปีได้แม่
อ๋อ 2 ปี
ใช่แต่ก่อนไม่เคยฉีดแต่ก่อนก็บึกล่ำอ่ะ แบบอะไรเงี้ยก็ใช้การฉีดเอาช่วยได้จริง
เจ็บปะขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อยากลองฉีดบ้าง
แบบอยากลองฉีดบ้างใช่ปะ
ใช่
แม่อันนี้ไม่เคยฉีดหรอ
อายนะ
ไม่เคยฉีด
แต่มันจะเมื่อยแบบว่าอะไรเงี้ย
เคยฉีดแต่หน้า
ไม่ฉีดแต่หน้า
แล้วที่คือเมื่อยแม่ยกอะไรก็ไม่ได้เลยนะ
เห็นดูสิ
นี่นะ
คนสวยชุดสวยทุกวันขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเข้าห้อง คุยกับหมอแล้วนะคะ คนบอกว่ารอตั้งนานเราไม่เห็นเข้าสักที อ่ะเดี๋ยวขออ่านแชทแป๊บหนึ่งนะว่าแบตถือกล้องให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
รู้เยอะไหมแม่40
ดูเยอะนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราก็จะเข้า
ถ้าหน้าเราร้อยไหมมาสามารถทำวีไลน์ได้ไหม ได้ค่ะร้อยไหมมาไม่เกี่ยวสามารถทำวีไลน์ได้ปกติไหนดูไหนเทียบกันหน่อยอีกทีดิตอนยืนอ่ะ
แม่บอก
ผอมมาก
<laughs> หน้าแม่เล็กเอาจริงไหมต้องค่ะ
ทำไมน้องบีผอมมากขนาดนี้อ่ะ
เห็นไหม
อย่าเรียกมากกี้นะคะวันนี้ชื่อเมยนะคะ
เมย
เมื่อยไป
แป๊บหนึ่งมีคนแชทมา
สามารถสอบถามศัลยกรรมได้นะคะไม่ว่าจะเป็น รูปร่างรูปหน้านะคะแปลงเพศเสริมหน้าอกอะไรอย่างนี้สามารถพิมพ์สอบถามได้นะคะ
ค่ะ
แนะนำที่นี่เลยค่ะคือประสบความสำเร็จจริงนะคะที่
ประสบใช่ไหม
คือค่ะมาก
แล้วก็มั่นใจด้วยเนาะ
ใช่
น้องบีบอกเมื่อไหร่จะให้กูเข้าพบหมอสักทีนานแล้วนะ
อ๋อ
อ่ะแป๊บนึง เดี๋ยวไปดูกันว่าหมอจะพูดว่าไงบ้างนะคะ ดูหน้ากี้ไปก่อน เดี๋ยวจะไปฉีดโบท็อกซ์เหมือนกันตรงเนี้ย
ฉีดโบท็อกซ์
โบท็อกซ์
แล้วก็
ไหนแม่หนูจับ
เนื้อมันไม่กระชับเนาะ
แฟตเอาก็ได้นะ แฟตเอาก็ได้นะโบท็อก
นี่ดูดไขมันกรอบหน้ามาแล้วนะ
แต่มันยังเหลือตรงนี้นิดนึงเนี่ย
เออเดี๋ยวตรงนี้นิดนึง
มันไม่เข้าไปอ่ะ
เนี่ย ถ้าตรงเนี้ยหายคือสวยเลย
มันจะเป็นอย่างนี้ได้ไงแต่อันนี้มันเหมือนแบบ
แต่มันเป็นเนื้อแบบย่นย่นอะเพราะว่าอายุ34แล้วไงแก่แล้วแก่แล้ว หมดอายุแล้วนะคะ ต้องให้เด็กรุ่นใหม่
โอ้
อันนี้เท่าไหร่น้องบี
เนี่ย 25เองแม่
25นี้34ทำไมดูแก่ขนาดนี้วะ
ต่างกัน9 ปี
รอแป๊บนึงนะ เนี่ย จริงๆก่อนทำเนื้อมันก็ห้อยอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนล้างหน้าแรงด้วย แล้วก็เป็นคนแก้มเยอะนะคะ แล้วก็โหนกแบบ อย่างเงี้ย ใหญ่มาก อ่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวเราไป
ปีนเลย
ห้องพบคุณหมอ
มาเนี่ย
กันนะคะ
ขอต้อนนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าพบคุณหมอนะคะ
อ๋อหวัดดี
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
ดูเลยค่ะหน้าเก่า
อันนี้คือใบหน้าเก่าน้องนะคะ
อ่ะหน้าเก่าน้องบี
ขออนุญาตน้องบีด้วยนะคะ
น่า เดียว แม่น่าหนู
ไหนดูนี่
ในกล้องสวยเอาจริง
ไหนดูหน่อยดิ สวยแล้วเล็กลงมาแล้ว อันนี้ก็อ๋อ
ตอนนี้คือหน้าเก่าน้องนะคะ
คิ้วนี้ทำคราวนี้เล็กลงหน่อยนะ สั้นลง สั้นลงเล็กลงนะ
อยากได้เป็นมุม
หมดเลยนะโอเค
นี่ ให้ดูห
เอาเปลี่ยนนะหมอ
น้าเก่าเปรียบเทียบนิดนึงนะคะ
เปลี่ยนสิก็ขนาดโหนกแก้มยังเปลี่ยนขนาดนี้เห็นไหม
น้องบีนะคะ
ใช่ไหม
ทำโหนกแก้มไปประมาณ8 เดือนนะคะ
เป็นไง
อ่ะดูปัจจุบันหน่อย โอ้ยสวยแล้วนะ ไม่ต้องอาย
แม่น่าสุด
ของเก่ามันคืออดีตน้องบี นี่ให้ดูโหนกแก้มชัดมากนะคะ
นานก็ยิ่งก็ง่ายหน่อยนะ อันนี้ก็จะผ่าในปากนะก็จะไม่มีรอยอะไร
ด้วยราคาเป็นเซ็ตรวมที่เท่าไหร่คะพี่มากกี้
อันนี้ก็ไม่มีรอยเนาะผ่าตรงนี้เนาะ อยู่แผนหน้าหัวเราไม่มี
<coughs> น้องบอกว่าไม่เจ็บเลยพี่หมอ
ไม่มีรอยเลยเนี่ยนี่ก็ไม่มีรอยที่เคยทำหนกแก้มไหม
ค่ะ
ค่ะ
โหนกแก้มชัดมากก่อนทำอ่ะอันนี้คือสวยขึ้นเยอะมาก
คางคราวนี้ก็จะสั้นลงเล็กลงนะมนนะไม่เอาแหลมนะ
ค่ะไม่เอาแล้ว
จ้ะ
ใครที่อยากได้แบบไหนก็สามารถบอกคุณหมอได้นะคะ
โอเค เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปเตรียมกินข้าวมากี่โมง
กินไปเมื่อคืนนะคะแล้วก็ตื่นมาไม่ได้กินเลย
โอเคไม่หิวหิวไหมไม่หิว
ไม่หิวค่ะ
อ่ะน้องบีขอยืนเทียบให้อีกทีได้ไหมอะ <laughs> บอกว่ามันจะได้รู้ว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ
อืม
อ่ะเปลี่ยนมาก อ่ะถ่ายเลยน้องแบท นี่นะคะเห็นไหม ก่อนทำกับหลังทำนะคะโหนกแก้ม สวยขึ้นเยอะมากโหนกแก้มยุบมากนะคะ สวยเอาจริงไม่จบ
ตา
<laughs>
<laughs>
โอเคค่ะ คุณค่ะพี่หมอ โอเคได้เห็นไปแล้วใช่ไหมคะในการทำโหนกแก้มนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นไงน้องบี <laughs> ดูรูปเก่าตัวเองแล้วเป็นไงบ้าง
คือโหนกใหญ่มากเลยนะคือแบบ ได้เอาออกเยอะมากเลยนะมันแบบมันเหลี่ยมอย่างเงี้ยเลยอะ
รับไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้รู้อ่ะเห็นรู้สึกที่อายอยู่
ถ้าให้เลือกแบบว่าโหนกอันนี้กับโหนกเก่าเป็นไง
เอาโนเอาอันนี้ค่ะใหญ่ต้องเอาอันนี้แน่นอน
เอาไหน เพราะว่าบางคนบอกว่ามีโหนกแล้วสวยกว่าสำหรับเรามีความคิดว่าเป็นไงบ้าง
ไม่จริง ไม่มัน มีโหนกไม่สวยนะคะมันแบบมันรวบผมอะไรเงี้ยมันก็ไม่มั่นใจไงแม่ใช่ ทุบโหนกออกดีกว่าจะละมุนกว่า
โอเค ได้ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณน้องบีด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ แอดไลน์มาที่ LINE @npf6005f นะคะหรือว่าโทรมาได้ที่ 0639414166 นะคะสวัสดีค่ะ